ยี่สิบเอ็ด กันยายน ห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที แสงเงินยวงโฉบตีนฝา ยังขาดเวลาอีกห้านาทีอรุณจะรุ่งดอกไม้บานเริ่มต้นวันใหม่ สนามบินบินสัน ยุทธภูมิเวียดนามใต้ ถูกสายหมอกสาดคลุมเอาไว้จนขาวโพลนทึบหนาวิดเต็มช่วงรัตติกาลที่ผ่านมา หนนี้ ได้เปลี่ยนทัศนวิสัยคลี่คลายไปในทางโปร่งบาง สามารถมองเห็นสภาพผืนรันเวย์ทางวิ่งของเครื่องบินที่ลาดยางแอดฝันยาวลิ่วถนัดชัดตาขึ้นเป็นลำดับ ที ยี่สิบแปด เครื่องบินขับไล่โจมตีปีกชั้นเดียวแบบใบพัดของกองทัพอากาศสหรัฐ ยืนเรียงเป็นตับอยู่ในลานจอด เพื่อรอความเรียบร้อยของกลุ่มช่าง ที่เร่งงานเช็คเครื่องและตรวจสอบอาวุธพร้อมรบ อย่างเคร่งครัดรัดกุม ครั้นแล้วเพียงชั่วกระพีของนาทีหลังแห่งการรอ ประตูห้องประชุมสโมสรนักบิน ซึ่งอยู่ชั้นล่างของหอบังคับการที่สูงตระหง่านอยู่ทางด้านขวา ก็เปิดผางออกมาเต็มบาน บุรุษฉกรรจ์สวมเครื่องแบบนักรบอากาศสิบหกคนจากจำนวนนับร้อยที่คลักอยู่ภายใน ก้าวพรวดออกมาก่อนเป็นชุดแรก พร้อมด้วยอุปกรณ์การบินครบครัน และโดยไม่ชักช้า เขาเหล่านั้นต่างก็วิ่งแยกย้ายตรงแนวไปยังเครื่องของตน แล้วเปิดประตูโหนตัวขึ้นไปนั่งประจำที่ด้วยท่วงทีอันคล่องแคล่วว่องไว พร้อมกับลำไฟสีเหลืองสว่างจ้าจากตัวเครื่องบินพุ่งฉาดออกไปข้างหน้า เครื่องยนต์จากที ยี่สิบแปด ทั้งสิบหกเครื่อง ถูกสตาร์ทขึ้นด้วยเวลาเกือบชั่วพริบตาเดียวกัน บันดาลให้เกิดเสียงกระหึ่มคลางสนั่น สะเทือนสถานปานแผ่นฝาจะพังลงมาเป็นเสียงๆประกายไฟสีเขียวปนแสดพ่นแผลบออกมาจากท่อไอเสียเป็นสายยาวเหยียด แรงลมจากอำนาจใบพัด สาดฝุ่นหมุนขวางไปข้างหลังยังกระโดนพลังยักษ์กระชากเบียง เรืออากาศเอกทอมมัสวินสันแห่งทัพฟ้าอเมริกันเป็นผู้บังคับฝูงในการบินขึ้นไล่โจมตีหนนี้ เมื่อเจ้าหน้าที่สนามดึงหมอนกันลื่นที่วางหนุนล้อหน้าของเครื่องบินออก ผู้ฝูงทอมมัสก็คลายเบรกข่านเครื่องออกจากลานจอด นำหน้าไปก่อนเป็นลำแรก ตามติดอย่างกระชั้นชิดอีกสามลำรวมเป็นสี่ โดยจัดเป็นรูปหมู่สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดทะแยงมุม พอพ้นแนวลานจอด ร้อยเอกทอมมัสก็หักขวา พาเครื่องแท็กซี่ช้าๆเคลื่อนที่ไปตามทางวิ่งรันเวย์ที่หนึ่ง ไล่เดียโดยลูกฝูงอีกสามหมู่หมู่ละสี่ลำ ถึงช่วงระยะทีห่างระหว่างหมู่ต่อหมู่เครื่องต่อเครื่องอย่างมีจังหวะจะโคน และดูเหมาะและดูเจาะ และดูงดงามตามแผนพิธีที่เคยฝึกเคยปฏิบัติมาแล้วอย่างเจนจบครบกระบวนยุทธ เมื่อสุดทางวิ่งปลายรันเวย์ที่หนึ่ง ทอมมัสก็หักหัวกลับ วกเข้ารันเวย์ที่สองด้วยการแท็กซี่ช้าๆค่อยๆเคลื่อนมาในรูปเดิม พอลูกฝูงอีกสามหมู่ที่ตามหลังกลับลำทำขบวนเรียบร้อย วิทยุประจำเครื่องบินทั้งสิบหกเครื่องก็กังวานขึ้น เฮนเนสซี่จาก Air Control Take off ได้ Go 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 เป็นคำสั่งจากหอบังคับการบินได้ยินถึงกันทั่วทั้งฝูง นักบินทุกคนเขม็งประสาทเพิ่มความระมัดระวังให้แก่ตัวเองฉับพลัน พร้อมกันนั้นก็ชำเลืองสายตามองดูสัญญาณการขึ้นเครื่องจากผู้ฝูงด้วยความตั้งใจ ร้อยเอกทอมมัสเปิดไฟทุกดวงภายในเครื่อง สว่างวาบขึ้นทั้งลำ ประมาณสิบห้าวินาทีแล้วก็ดับ คงเหลือเอาไว้แต่ส่วนที่จำเป็นต้องใช้ตามปกติ แล้วในชั่วขนตากระพริบนั้นเขาก็เร่งเครื่องกระหึ่มจนเต็มกำลังแรงของเครื่อง พาเฮนเนสซี่ ที ยี่สิบแปด พุ่งปราดออกไปด้วยความเร็วสูงสุด ไล่ประชิดติดตามมาด้วยลูกหมู่อีกสามลำในอัตราความเร็วระดับเดียวกัน เมื่อเครื่องวิ่งมาได้เกือบด่วนปลายรันเวย์ ล้อหน้าทั้งสองก็ลอยวืดจากผืน เฮนเนสซี่ของผู้ฝูงพุ่งฉาดขึ้นสู่เวิงอากาศด้วยกำลังความเร็วขั้นต้น ไม่ต่ำกว่าสามร้อยไมล์ต่อชั่วโมงบิน จากนั้นทอมมัสก็ดึงคันบังคับ พาเครื่องล่อนอยู่เหนือสนาม พร้อมกับลดความเร็วลงจากอัตราเดิมเพื่อรอลูกฝูงที่กำลังทยอยขึ้นตามหลังจะมาจัดหมู่และปรับรูปขบวนบนอากาศเป็นหนสุดท้าย เฮนเนสซี่ ที ยี่สิบแปด ตั้งแต่สองถึงสิบห้า ตามขึ้นมาแล้ว ยังขาดอีกเครื่องเดียวคือหมายเลขสิบหกที่จะออกนานเกินรอจนผิดวิสัย ผู้ฝูงทอมมัสจึงเอี้ยวตัวส่องกล้องมองย้อนกลับลงไปยังภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง ฉับพลัน หัวใจเขาถึงกับเย็นวูบ ขนลุกซู่เกลียวกราวขึ้นมาด้วยความหวั่นกังวล เมื่อเห็นเฮนเนสซี่เครื่องหนึ่งตกจากรันเวย์หล่นลงไปวิ่งตุ๊บปัดตุ๊บเป๋เซเหมือนคนเมาเหล้าอยู่ที่ขอบริมทางอย่างฉุกละหุกทุลักทุเล อย่างกับแมลงปอติดลม ทำที่จะล่มอับปางพังทั้งเครื่องพังทั้งคน ป่นไปภายในวินาทีอันใกล้เสียแล้ว เฮนเนสซี่ ที ยี่สิบแปด ที่กำลังแข่งสู้อยู่กับโชคชะตาเครื่องนี้ ร้อยตรีสุวรรณวีรยุทธบัญชา ผู้ใช้รหัสว่าฟันเฟืองเป็นคนขับ ฟันเฟืองประวัติเดิมเป็นตำรวจสันติบาล ปัจจุบันประจำอยู่กองทะเบียนมียศร้อยตำรวจโทเต็มขั้น ใครมีกิจเกี่ยวกับราชการเขายินดีรับใช้ ยิ่งบอกว่าเป็นแฟนหนังสือของนายเดี่ยวกุดั่น ยังอาจได้รับแถมอาหารกลางวันอีกมื้องามๆตามอัธยาศัย ก็ด้วยเหตุที่เขาเซ็งตัวเองและเกิดความมันในกลิ่นสดรสสงคราม ฟันเฟืองจึงวิ่งเต้นโจรจากตำรวจไปสังกัดทบ แล้วสมัครไปรบเกาหลีรุ่นเผด็จศึกสุดท้าย พอกลับถึงเมืองไทยก็เล่นมาเวียดนามเสือดำผลัดที่สองตามอัธยาศัย ของคนห่างสงครามไม่ได้ แล้วก็เป็นเพราะการรบในรูปแบบภาคผืนดินไม่อิ่มใจ เขาจึงสมัครเหาะขึ้นไปฟาดกันบนฝาเคียงไหล่เคียงบากับนักบินนานาชาติเพื่อประกาศเกียรติคุณของทหารไทยฝากเอาไว้ในยุทธภูมิแห่งนั้น และโดยที่ฟันเฟืองเพิ่งผ่านการบินจากครูฝรั่งแห่งค่ายฝึกจังหวัดอุดรมาหมาดๆก่อนหน้าที่จะเดินทางมาเวียดนามใต้เพียงไม่กี่ข้าวมื้อเย็น เช่นนี้แล้วในด้านฝีไม้ลายมือการขับเครื่องบินขับไล่โจมตี จึงอยู่ในขั้นที่เรียกว่า ถ้าจะเปรียบเป็นสาวก็พอเข้าวัดเช้าๆได้เท่านั้น เพราะถ้าไปสายนัก หญิงอื่นมากกันมากความสวยอาจจะด้อยน้อยกว่าเขาเหล่านั้นลง แต่ถ้าหันมาพูดกันถึงด้านน้ำใจ ฟันเฟืองมีสายเลือดนักรบฉกาจฉกรรจ์วิ่งพล่านอยู่เต็มตัว ตั้งแต่หัวยันตีน เพราะเขาเคยทำให้ข้าศึกหลายๆกลายเป็นศพมาแล้วเกือบจำนวนไม่หวาดไม่ไหว โดยที่ตัวเขาเองยังไม่เคยรู้จักกับความตายสักที นี่คือประวัติโดยย่อของร้อยตรีสุวรรณวีรยุทธบัญชา ในนามรหัสว่าฟันเฟือง ผู้ซึ่งกำลังขับเคี่ยวกับโชคชะตา พยายามหลังคันบังคับ จะเคี่ยนทียี่สิบแปดเครื่องบินขับไล่โจมตีที่สำแดงบทเป็นหมาพยศ โดดจากรันเวย์ ลงไปวิ่งลุยโคลนอยู่ขอบข้างทางชั้นล่างในบัดเดียวนี้ ให้เพ่นจีขึ้นท้องฟ้าจนได้สินะ เฮนเนซี่หนึ่งหกเฮนเนซี่หนึ่งหกจาก Air Control ดับเครื่องยนต์หยุดอยู่ตรงนั้น มือของท่านยังไม่ถึงขั้น อย่าดันทุลัง เดี๋ยวเครื่องจะพัง เสียงวิทยุจากหอบังคับการบินตะโกนเหลงเข้ามาในครอบหูฟังอย่างฉุนเฉียวเกลี้ยวโกรธ ฟันเฟืองกัดกรามด้วยความแค้น เหงื่อแตกแตนพลั่งพลูออกมาทุกรูเส้นขน เขาแกล้งทำไม่ได้ยินและไม่ตอบ หากแต่ด่าด้วยหัวใจสวนกลับไปว่า ไอ้อัปปลี ดูหมิ่นฝีมือกู เดี๋ยวพ่อจะทำให้มึงรู้ให้มึงเห็น แล้วในชั่วขนตากระพริบหนเดียวนั้น ฟันเฟืองก็เร่งเครื่องยนต์กระหึ่มลั่นปานจะพัง กระชากคันบังคับโยกขวางอย่างกับว่าเป็นเสาโพงพางเอาทีเดียว เฮนเนสซี่ทียี่สิบแปด กระโจนพรวดเหมือนกับหมาถูกหวดด้วยแส้ไฟฟ้า แฉลบสายสายขวา แล้วทะลึ่งพรวดพุ่งฉาดขึ้นไปลอยเลี้ยวฉิวว่อนล่อนอยู่บนเหวิงอากาศสูงลิบ แรงลมจากอำนาจใบพัดที่ถูกเร่งกระพือจัด สาดเอาโคลนเลนกระเด็นเลอะเทอะเปลอะไปทั้งลำตัว ตั้งแต่หัวยันแผนหางอย่างกับลูกแมวตกน้ำคลำ จากนั้นเขาก็แกล้งโยกคันบังคับอีกหน ทำให้เครื่องโคลงเคลงเหมือนกับเรือโคลงคลื่นอย่างสนุกคลื่นลำพองอารมณ์ พลางเอื้อมมือหยิบลำโพงวิทยุขนาดเล็กข้างหน้าเอามา แล้วกรอกเสียงย้อนกลับลงไปอย่างหอบังคับการบิน Air Control จากเฮเนซี่หนึ่งหก เมื่อตะกี้ผมได้ยินเสียงคุณเหมือนกันที่บอกว่าให้ผมดับเครื่องยนต์มือไม่ถึงขั้น แต่ขอโทษ ขณะนั้นผมไม่มีเวลาตอบ ก็แล้วทำไม คุณเกิดพิเรนขึ้นมายังไงถึงพาเอาเครื่องลงไปลุยโคลน ฝนตกเมื่อตอนหัวค่ำ ผืนรันเวย์ลื่น ขอบทางชั้นล่างแฉะ คุณเป็นนักบินมือใหม่น่าจะได้ตระหนักเอาไว้และควรเพิ่มความระมัดระวังมากกว่านี้ ไม่ควรจะพาเครื่องเอาลงไปเสี่ยง เพราะชีวิตคุณกับเครื่องมันต่างชั้นต่างราคาค่างวดกันมากมายนัก ไอ้เจ้า Air Control คนนี้ปากไม่เบา พ่อว่าเอาซะเสียหายไปหลายตำลึง แต่ฟันเฟืองแกล้งทำเสียงทะลึ่ง เขาหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า แล้วตอบไปว่า ก็ภูตผีปีศาจตนใดบอกคุณเล่าว่าผมพิเรนพาเอาเครื่องลงไปลุยโคลนโดยไม่มีความจำเป็น นั่นแน่ ฟังเขาหยอน ผมทำก็เพื่อหวังผลในด้านยุทธวิธีที่จะสร้างเสริมประสิทธิภาพให้แก่กองทัพอากาศของเราต่างหากเล่า ยุทธวิธีอะไร สร้างเสริมบ้าบอคอแตกอะไรของคุณกัน มีมนุษย์โลกไหนเขาทำแบบนั้น มันเป็นการทำลายชัดๆหน่อยยังมีหน้าบังอาจมาคุยเรื่องว่าเสริมสร้าง มันฟังไม่ขึ้นหรอกคุณ มือยังใหม่ไม่เข้าขั้น บังคับเครื่องไม่อยู่ก็รับกันมาตรงๆเถอะ อย่าพูดให้มันเลอะเทอะนอกเรื่องไปเลย ฟันเฟืองหัวเราะลงลูกคอเอิก ฟังนะคุณฟัง ผมจะอธิบายให้ฟัง คือว่า ปกติธรรมดาเครื่องบินขับไล่ที่จะออกปฏิบัติการโจมตีข้าศึกนั่นนะ มันควรจะพรางลำตัวด้วยสีใดสีหนึ่งเพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงกันข้ามมองเห็นได้ง่าย แต่เฮนเนซี่ ที ยี่สิบแปด ของเรานี่ยังไม่ได้พรางเครื่อง ดังนั้นเพื่อประสิทธิภาพในทางยุทธวิธีอันควรพึงมีและพึงได้ ผมจึงนำเครื่องบินลำนี้เอาลงไปพรางซะก่อนในน้ำโคลน อย่างที่คุณได้แลเห็น หรือถ้ายังไม่เห็นก็ขอเชิญส่องกล้องตรวจการขึ้นมาทัศนาซะให้เต็มตา เพื่อคุณจะได้ทราบว่า ในบัดนี้ เฮนเนซี่หนึ่งหกของผมเครื่องนี้ มันมีสีสันมีลายพลอยไปด้วยโคลนตมอยู่ตลอดทั้งลำ จริงหรือไม่ เสียงวิทยุจากหอบังคับการบินเงียบงันไป คงจะทั้งเบื่อทั้งนายและทั้งรำคาญ ก็เลยจบเรื่องลงเสียด้วยการเลิกพูดเสียดีกว่า จบตอนที่หนึ่งแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ